พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน
ສະບາຍດີຊາວບາຍເຈທຸກຄົນ ມື້ນີ້ອ້າຍກໍຈະມາເນາະ สอนยืนเลนเนาะ แนวใดให้มันอยู่นั่นเองเนาะ เวลาเล่น EXP เนาะ เกมนี้เนาะอ้ายก็เจอทำได้คนเดียวหลอดเนาะ อ้ายก็ต่อให้มันเคลียร์คลิปไปก่อนเนาะ เอาสู้บ่ได้อยู่แล้วเนาะต้นเกม ตอนนี้เราก็เวล2แล้วเนาะ เราก็รอตีไปเนาะ วาร์ปยืนวาร์ปเนาะ ให้มันเดียวหลอดมันหิวเนาะ ให้มันตอดเลือดไปแล้วเนาะ มันเห็นเลือดเขาหน่อยเดียวมันกระโดดมาเองเนาะหาเบิ่งหาเบิ่ง มาแม่ มานี่เดียวหลอด <laughs> มาดิ 300 IQ 300 IQ ว่ะ มาดิเดียวหลอด ตอนนี้เนาะเต่าก็เกิดแล้วเนาะเขาก็เวล4แล้วเขาก็เปิดไล่โรเจอร์เนาะ แต่พอมีไผมาเนาะทีมเขา ส่วนนี้เนาะไอ้ก็น่าจะไม่น่ารอดแล้วมั้ง โอ้โหบ่ได้ว่ะ เฮ้ยทีมไปใส่เบิร์ด โรเจอร์โรเจอร์ โรเจอร์เฮ้ยเดี๋ยวหลอดมาอีกโอ้โหไม่น่ารอดแล้วมั้ง ทีมเขาเจ้าหลายคนเลย อายอยู่คนเดียว เอาไหมเอาไหมเอาไหมว่าจะได้จังหวะนี้เนาะ เขาเห็น ทีมเขาเจ้ามาป่วนบับกันนี้เนาะ ไอเข่าเปิดมังกรเนาะเช็คพุ่มเช็คป่าไปเนาะเห็นคาริต้าเนาะ หน้ามันสวย ว่าจะได้จังหวะนี้เขาก็มาเคลียร์คลิปเนาะเห็นโรเจอร์มาเนาะเอาว่ะโรเจอร์คำสาปไปยกตีตี เฮ้ยสวนว่าสวนว่าโรเจอร์ตีสด ตีสด ตีสดไม่น่ารอดโรเจอร์ฮ่าฮ่า มาดี ว่าจะได้จังหวะนี้เนาะ เขาเห็นแอตลาสยกไปแล้วเลนลี่เลือดน้อยเนาะ เอาเลนลี่ก็ได้เปรียบเนาะบาทหนึ่งสวย เฮ้ยยังอยู่ป่าโอ้โหคาริต้าไม่น่ารอดแล้วมั้ง เฮ้ยแหงแล้วคำสาปโอ้โห โอ้โหถึกเผาไหม เป็นนี้เอามันสวย ว่าจะได้จังหวะนี้เขาแปลงร่างมาแล้วเนาะขี่มังกรมาแล้วแอตลาสว่าจะได้เอาบอแอตลาส เฮ้ยเดลอดเอาเดลอด แอตลาสว่าจะได้แอตลาสยกหรือบ่ว่าจะได้ยกสองไปเนาะ เจอเนาะ เว้าผิดเนาะ <laughs> สวยตาย เฮ้ย เดือดรอด เราเห็นเดือดรอดเนาะ มานี่เดือดรอด ต่อเลือด ต่อเลือด ค่อยไปค่อยสิแปลงร่างมาแล้ว มาดีทีมเขาเจ้าตายสี่คนแล้วเนาะ อ้ายเข้าไปเลยเนาะ บ่ต้องไปย้านเนาะ เพราะว่าทีมเขาเจ้าตายไปแล้วเนาะเด้ คิดว่าเกมนี้น่าจะจบแล้วเนาะ เอ้ย มังกรโคตรเท่ว่ะ ก็จบไปเลยเนาะ สำหรับການຫຼິ້ນເລນ EXP ເນາະ ແນວໃດ ເวลาเราเจอโตที่เราแพ้ทางเนาะ หรือว่าสู้บ่ได้เนาะ ขอเพียงแค่เราบ่แจกเนาะ อย่าหัวร้อน ใจเย็นเนาะ เดี๋ยวเราก็สู้ได้เองเนาะ